เดียวันนี้พี่เดียอยากจะกินอะไรเดี๋ยวน้องตามใจ
เธอจะมาหวานใส่ฉันทำไมวันเนี้ย
เดี๋ยววันนี้น้องตามใจ
โอ้
อ่ะเออ
ทำทำตัวให้สมกับการแต่งตัวเลย
เออว้ายสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลัง
ะ ผู้หญิงยกกำลังแจ๋
แจ๋วเ
แจ๋ว
ว
ฮ้ยเราหวานหวานอย่างนี้เราต้องกินไก่ทอด
ฮะ
อ๋อนึกว่าหวานๆแบบนี้ไปหาหมอดูตรวจเบาหวานไหม
คนละหวานค่ะ
คนละหวาน
คนละหวานไก่ทอดลูกชิ้นทอดเค้กมะพร้าวอ่อนหรือว่าวาฟเฟิลฮ่องกงอันนี้ก็มีความหวานนิดหน่อย
เออ
เออ
ได้อยู่
เออ นี่แต่ว่าที่พี่พูดมานะคะคืออยากกินทุกอย่างเลยมีร้านอะไรบ้างเออ
ร้านแรกเลยไหมพี่เดียร้านไก่ทอด
เออ
ร้านไก่ทอดร้านนี้เป็นรถเข็นเล็กๆนะอยู่ในซอยลับๆขายไม้ละสองบาท
อ่า
สองบาทขายได้ไงอ่ะ
ยังมีซึ่งยี่สิบกว่าปีอ่ะแล้วเขาขายดี
เออ
เขาไม่ขึ้นราคาเลยเหรอ
แบบเนี้ยทุกวันเลย
แล้วก็ยังสองบาทอยู่เหรอ
โอ้แล้วอย่าเรียกเจ้าของร้านว่าป้าเด็ดขาด
ทำไม
เหรอ
เพราะว่า
ให้เรียกยาก
เรียกย่าไว้เรียกย่าคนเดียวเออ
อืมอ๋ออ๋อ
ร้านพี่ตุ้ยไก่ทอดสองบาทค่ะ
อุ้ยทำไมขายได้ยังไง
ขายมายี่สิบปีละ เนื้อไก่แล้วก็ชุบแป้ง ชุบแป้งแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปัง ถ้ามีลูกค้ามาสั่งก็ทอดให้ก็ตามคิวกันไป ถ้าเกิดวางไว้มันเย็นแล้วมันก็ไม่อร่อย มันจะไม่กินแล้วเดี๋ยวจะไม่ติดใจ ไม่กล้าขายแพง ก็ขายแบบ ให้เด็กกินมั่ง ผู้ใหญ่กินมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ใจดี
เฮ้ยเดี๋ยวไปเลย
สองบาทอ่ะเนาะ
อยู่ในซอยอ่อนนุชสี่สิบเก้าพี่ตุ้ยไก่ทอดแล้วถ้าเกิดไปนะแล้วไปเรียกป้า
โรงเรียน
เออเป็นไง
เออไม่ขาย
ไม่ขายเลยเหรอ
โยนมะเขือกลับมาอีก
ใช่ถ้าจะไปถ้าถ้าอยากเรียกป้าให้มาเรียกย่าของเราดีกว่าย่าปอ
เออ
คล้ายๆ
อ๋อ
ไม่ได้นะอย่าไป
กัน
ซึ่งนี่
เรียกผิดต้องเรียกพี่
เป็นร้านลับๆนะคะขายอยู่หน้าชุมชนมโนราวันอยู่ซอยอ่อนนุชสี่สิบเก้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยเขาบอกว่าขายอย่างเงี้ยมายี่สิบปีแล้วพวกเราก็ไปถามว่าแล้วทำไมพี่ตุ้ยต้องเรียกพี่นะ
เออ
ค่ะ
อ่ะพี่ตุ้ย
ไม่ขึ้นราคาเขาบอกว่า กลัวไม่มีใครซื้อเพราะอยากจะขายและให้ทุกคนได้กิน
โอ้พี่ตุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
และอยากให้ทุกคนได้จับต้องไม้ละสองบาทรู้ไหมพี่ตุ้ยบอกว่าอะไร
เออ
อ่าถ้าจะมาฉันถึงจะทอดนะฉันถึงจะชุบให้
จะได้ร้อนๆเหรอ
ฉันจะไม่ทอดทิ้งไว้แล้ววางไว้บนตะแกรง
นี่ไงเด็กๆซื้อได้ไง
เลิศ
เนี่ยแล้วทุกคนน่ะมาถึงก็เลือกแล้วแล้วพี่ตุ้ยก็จะเอาใส่หม้อทอดอย่างเงี้ยแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็
ต่อแถวกันเลยอ่ะ
สะเด็ดน้ำมันให้แล้วจะเอากี่ไม้อะไรหนูสองบาท
ทำดีนะสะอาดสะอ้านเนาะ
นอกจากไก่อ่าไก่ทอดไม้ละสองบาทแล้วเนี่ยยังมี
อุ้ยตายแล้ว มีเฟรนช์ฟรายด้วยแม่
หนังไก่ทอดลูกชิ้นทอดเฟรนช์ฟรายทอดใครที่อยู่ใกล้แถวอ่อนนุชสี่สิบเก้าก็ไปอุดหนุนพี่ตุ้ยได้
นี่ดูให้ซอสแบบ
แม่
ตายแล้ว
ร้านปิดช่วงเย็นๆ แต่เปิดตั้งแต่บ่ายสามไปจนถึงสามทุ่มนะคะ
ค่ะโอ้
ก็คือโทรสั่ง
จิ้มซอส
ดูดิ
หรือจะโทรสั่งพี่ตุ้ยก็ได้นะอ้อแล้วบอกว่าเดี๋ยวแวะไปเอา
เนอะ เฮ้ยพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยใจดีมากเลยเอาไปกินเค้กที่ราคาไม่แพงกินได้เหมือนกันอร่อยอร่อยร้านเค้กลุมพลี
โอ้ย ค่ะ ลุง
เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนนะมีให้เลือกหกรสชาติด้วยกัน
อ่ะ
ราคาเริ่มต้นสามสิบห้าบาท
เลิศเวอร์
จริงเห็นมาเขาขายแบบว่าเนาะ
ขายได้ยังไงก่อน
โอ้โหขายได้สามสิบห้าบาทเท่านั้นไปที่อยุธยาค่ะ
รสชาติค่ะ original นะคะ ดั้งเดิมเลย มะพร้าวใบเตย คือเพิ่มน้ำใบเตยไปด้วยนะคะ มะพร้าวหน้าฝอยทองค่ะ รสช็อกโกแลต แล้วก็รสกาแฟ อย่าลืมเพิ่มเค้กมะพร้าวอ่อน <laughs> ลุมพลีเจ้าแรกของเราเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นช่องทางเลือกนะคะ ค่ะ เป็นของฝาก
ของฝากนี่ไงเค้กลุมพลีอยุธยา
ชื่อเค้กลุมพลีเพราะว่าอยู่ที่ตำบลลุมพลี
อ่
อ๋อ
มีชื่อตำบลเป็นชื่อตำบลลุมพลี
า
ค่ะ
อยุธยาเปิดมากว่าสิบห้าปีแล้วนะจ๊ะ
อืม
คุณแม่บุษบาเจ้าของร้านเนี่ยเป็นผู้คิดค้นสูตรเค้กมะพร้าวที่ใช้
อื ม
มะพร้าวน้ำหอมใช้ทั้งเนื้อและน้ำเลยเพราะฉะนั้นเค้กของเขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์คือมันจะหอมมะพร้าวเลยนะคะ
อื ม
เมนูเด็ดก็คือเค้กมะพร้าวอ่อนเนื้อชิฟฟ่อนนุ่มละมุน
โอ้ยอุ้ยคว่ำเลย
ชอบนะชิฟฟ่อนเนาะ
อืม
ดีเนาะคือเขาไม่ใช้สารแต่งกลิ่นใดๆเลยเค้กมะพร้าวของที่นี่เนี่ยมีให้เลือกถึงหกรสชาติด้วยกันนะคะ
อุ้ยดูดิ ค่ะ
มะพร้าวอ่อนดั้งเดิมก็มีมะพร้าวอ่อนใบเตยมะพร้าวฝอยทองแล้วแบบหน้าแยมส้มทาบางๆแบบนี้ก็อร่อยเค้กกาแฟและเค้กช็อกโกแลตนะนอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกอีกมากมายเช่นเค้กกล้วยหอมเค้กโรลเค้กวันเกิดก็มีจะสั่งเค้กวันเกิดก็ได้นะคะแล้วก็ choc ball มันเป็นขนมเหมือนแบบที่เรากินตอนเด็กๆเลยเค้กแบบนี้นะคะราคาเริ่มต้นกล่องหนึ่งนะทั้งกล่องไม่ใช่เป็นชิ้นนะจ๊ะกล่องละสามสิบห้าบาทเท่านั้นแล้วเครื่องดื่มก็มีพวกยูสุเลมอนโซดาและเอสเปรสโซ่เลมอนด้วยร้านลุมพลีเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะอยู่แยกอ่างเก็บน้ำถนนริมอ่างเก็บน้ำทุ่งภูเขาตำบลลุมพลีอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใช่ อุ้ยเดี๋ยวถ้าไป
นี่เขาขายกันแบบใจดี
เลิศ
เดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวต้องไปอุดหนุน
ใจดีอ่ะ
อ่ะทุกคนมีที่ไปกันหมดแล้วเดียไม่มี
กิน เอาจริงเหรอ
อ่ะมี
เราไม่มีที่ชอบที่ชอบหรอ
<laughs> มี
พวกเรายังมีที่ชอบกันเลยเบียร์เดียต้องหาที่ชอบด้วยลูก
หนูต้องหาที่ชอบที่ชอบเนาะอ่ะวันนี้จะพาไปบ้างนะคะพาไปแถวดอนเมืองละกันใกล้เลยนะคะที่นี่เนี่ยเขามีทั้งจิบกาแฟสารพัดเครื่องดื่มนะคะแล้วก็กินขนมไปด้วยนวดผ่อนคลายไปด้วย
เออ อ่ะ จ้ะ เออ นวดอีก จะกินหรือจะนวดล่ะเนี่ย
ก็เอาทั้งหมดนั่นแหละค่ะย่าคือคิดดูสิว่ามันจะผ่อนคลายขนาดไหนคุณผู้ชมเขามีครบหมดด้วยนะนวดขานวดเท้านวดตัวไปที่ร้านนี้กัน
เอ อ
Coffee Spa จ้ะ
อืม
ร้านเราก็จะมีไอศครีมนะคะ ก็เป็น มีวัฟเฟิลค่ะไอศครีม แล้วก็มีไอศครีม เอ่อเป็นวัฟเฟิลฮ่องกงค่ะ มีนวดนะคะ มีนวดเท้า มีนวดไทยผ่อนคลายค่ะ แล้วก็มี เครื่องดื่มเป็นกาแฟเป็นชาค่ะใครที่ผ่านมาย่านดอนเมืองนะคะก็ขอเชิญที่ร้าน Coffee Spa นะคะ
Coffee Spa จ้า เปิดมา สอง ปีแล้วนะคะ
อ่า
ร้านนี้เนี่ยผสมผสานความหอมกรุ่นของกาแฟ แล้วก็หวานละมุนกับขนมแล้วก็ไอศครีม
อ่า
ที่สำคัญคือชอบมากก็คือมีบริการนวดผ่อนคลายไปด้วย
เนี่ย
เอ้ย
คืออันนี้คือเป็นเมนูอาหารเมนูขนมไอติม
เยอะซะด้วย
เออ
ใช่คือเยอะมากๆนะคะ คือเอาจริงๆว่าแค่มาจิบชาจิบกาแฟกินขนมคือก็เลือกไม่ถูก
ไอ้
แล้วยังนั่งนวดเท้าไปด้วย
ได้นวดอีก
คือมันชิลมากจริง ๆนะคะ แล้วระหว่างนวดก็สามารถสั่งเครื่องดื่มอะนั่งจิบพร้อมกับนวดขานวดเท้าเงี้ยไปด้วยได้เลย
อ๋อ
แล้วราคาเริ่มต้นนะย่าแพท
ยังไงอ่ะ
ชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบ
อืม
คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้นวดก็สั่งขนมเครื่องดื่มอะไรก็ทานได้ปกติเลยเมนูแนะนำอันนี้ค่ะ
ได้
Honey Toast
อ่า
อันนี้ก็ทาด้วยเนยแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็วัฟเฟิลไอศครีมนะคะวัฟเฟิลไอศครีมก็คือเป็นแป้งวัฟเฟิลสูตรพิเศษที่ทำเองแล้วก็เสิร์ฟไอศครีมมีให้เลือก
อืม เบรก
เก้า รสชาติ ส่วนอันนี้จ้ะไอติมหม้อไฟ
เออ
อันนี้โมจิไอศครีมรสเผือก
ที่สุด เอออันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ใช่เป็นแบบแป้งโมจินุ่มๆห่อหุ้มไอศครีมที่เป็นเผือกอะไรอย่างงี้
เออเนาะ
สมูทตี้สตรอเบอรี่จ้ะ
อันนี้ โอ้โห
อันนี้เป็นเครื่องดื่มปั่นสดจากสตรอเบอรี่แท้ๆ
เครื่องดื่มดี
นี่มาดูเมนูเครื่องดื่มเขาลาเต้เย็น เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่ม อยู่ถนนสงประภา ซอยสงประภา สิบสอง เขตดอนเมือง
เออถึงหรือยัง
เอออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ก็คือเข้าไปใช่ป่ะมันเป็น
ใครอ่ะ
เออ
ซอย
เออ
เออ
คือมันเป็นวัดคือวัดไผ่เงินเลยมันเขียนวัดไผ่เงินมันจะอยู่ใกล้ๆกับตัว market
คุยกับใคร
เออ เลย market ถึงบูม
อ้าว
จะไปวัดไผ่เงินแล้วก็ไม่ตามแพทอ่ะอ่ะโอเคเจอแล้วใช่ไหมเจอแล้วโอเคโอเคโอเคเขาเจอละ
ก็ไปไม่ถูกจีพี เขาไปทุกที่
แล้วยังไง
คือเขาจะพาเราไปมูวัดไผ่เงินไงที่เขาดังเรื่องอะไร
เขาจะไป
พระแม่ลักษม
ใชี่
นึกออกแล้ว
ดีมากเลย
ใช่คือที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก เอางี้บูมเนี่ยต้องไปขอเรื่องเงินแน่เลย
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะโชคลาภต่างๆ
เออ
ใช่
นานา หรือความรักจ๊ะ
ไม่แน่
ที่บอกว่าอยู่แถวบ้านแพท
ค่ะ
แถวบ้านแพทเลยค่ะงั้นตามบูมไปก่อนเลยค่ะ
เออ ค่ะ
วันนี้นะคะย่าไม่พามูแต่บูมจะพามูค่ะ กับวัดไผ่เงินนะคะ แต่บูมนัดพี่คนหนึ่งไว้เดี๋ยวให้เขาเนี่ยแนะนำเขาบอกว่ามาที่นี่นะคะ ต้องมาไหว้องค์พ่อด้านในก่อนแล้วค่อยมาไหว้ท้าวเวสเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยขึ้นไปไหว้เทพนะคะ แต่จะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะคือบุคคลที่บูมนัดเอาไว้นะคะ ให้พี่ตาเนี่ยเป็นคนพานำทัวร์การไหว้ที่นี่ที่แรกเราต้องไปไหว้หลวงพ่อสำริดก่อนนะคะ ให้พี่ตาเล่าประวัติขององค์หลวงพ่อสำริดที่นี่หน่อยดีกว่าค่ะ
ก็เมื่อก่อนนะคะหลวงพ่อสำริดจะอยู่คู่กับหลวงพ่อทองที่ทองคำที่วัดไตรมิตรแต่ว่าเมื่อก่อนตั้งแต่โบราณจะอยู่ที่วัดพญาไกรก่อน
ค่ะ
แล้ววัดพญาไกรเนี่ยเหมือนกับว่า วัดโดนปิดลงเขาก็เลยแบ่งพระกันออกมาทางเราวัดอันเนี้ยนะเป็นเนื้อสำริดอยู่แล้วทางวัดหลวงพ่อสำริดก็เลยมาถวายไว้ที่วัดพายเงิน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหลวงพ่อทองคำอะค่ะเขาไปอยู่ที่วัดไตรมิตร
อ่า
เพราะเมื่อก่อนจะเป็นปูนแล้วพอกระเทาะปูนออกมาปูนกระเทาะออกมาก็เป็นทองคำ ก็เลยถึงเรียกว่าหลวงพ่อทองคำแต่ก็คือจะเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว
อ่า อ่าซึ่งที่นี่นะคะ ใครมาที่วัดไผ่เงินนะคะ จุดแรกที่เราจะต้องมาไหว้เลยคือเราก็ต้องกราบสักการะองค์พ่อสำริดก่อน
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นเราไปไหว้ที่ไหนต่อคะ
พ่อท้าวเวส
ไปไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณ ได้ของไหว้มาเสร็จนะคะเราก็จะไปไหว้พระราหูก่อนนะคะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑประทับบนหลังของพระราหูนะคะเพื่อฝากดวงอะไรที่แบบว่าดีอยู่แล้วก็จะดีกว่าเดิมอะไรที่ไม่ดีก็จะกลายเป็นดี
ใช่
หลังจากนั้นเราค่อยไหว้ท้าวเวสเพื่อ
ขอเรื่องการงานการเงินแล้วก็ป้องกันพวกพยันตรายทั้งหลาย
ให้การงานสำเร็จการเงินร่ำรวย ป้องกันภัย ลุยเริ่มเลยขอเลย ท้าวเวสนะคะจะมีสองฝั่งด้วยกันนะคะฝั่งทางขวาเนี่ยนะคะเราจะขอเรื่องของสุขภาพส่วนฝั่งทางด้านซ้ายนะคะให้ขอเกี่ยวกับเรื่องของการงานและวิธีการขอนะคะเอาพวงมาลัยเนี่ยไปวางไว้ที่ตรงเท้านะคะแล้วก็ขอพรเอาหน้าผากเนี่ยแตะที่กระบองของท่านนะคะเดี๋ยวจะมาขอพรอันนี้ขอพรเรื่องงาน ก่อนที่จะไหว้องค์พระแม่ลักษมีนะคะ เขาบอกว่าให้ไหว้พระพิฆเนศก่อนเรามาทั้งทีคุณดิฉันจัดเซตใหญ่ใหญ่ไปเลย ขึ้นมาไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศที่นี่เราต้องไหว้ยังไงคะ
ก็จุดธูปกล่าวคำสักการะบูชาท่านเสร็จก็ปักธูปแล้วก็นำพานผลไม้ค่ะขึ้นมาถวายองค์พ่อด้านบนแล้วก็อธิษฐานถวายของที่เราถวายต่อพระองค์ แล้วที่เหลือเราก็ขอจากพระองค์อย่างเดียวเลยแล้วก็ขอเราจะขอในส่วนของความสำเร็จทั้งหลายที่เราจะขอทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะพระองค์คือเทพแห่งความสำเร็จค่ะ
แล้ว แล้วเราต้องไปกระซิบข้างหูด้วยไหมคะของหนู
ก็จะเป็นหมูใช่ค่ะเป็นโมซิกะค่ะจะเป็นกระซิบข้างหูหนูแต่ขอถวายองค์ขององค์พ่อก่อนแล้วก็ไปกระซิบขอพรฝากองค์มุสิกะไปบอกองค์พ่อทีนึงว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยขอสำเร็จในเร็ววัน
อ่า วิธีการบอกพี่หนูนะคะต้องปิดหูข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งกระซิบนะคะ ปิดนะแล้วเราก็บอก
ในส่วนของการไหว้พระแม่นะคะพานของวัดทุกพานนะคะจะมีใบฝากดวงอันนี้มาให้ใบฝากดวงก็คือให้เราเขียนชื่อนามสกุลของเราอะค่ะและในทุกเก้าค่ำของในแต่ละเดือนจะมีพราหมณ์จากทางอินเดียมาสวดในการบูชาพระแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใบดวงของทุกท่านก็จะร่วมสวดในการขอพรพระแม่จากพระแม่อีกทีหนึ่งโดยพราหมณ์ที่ถวายให้เราอีกทีหนึ่ง
ค่ะแล้วพระแม่นี่ปกติเขาขอพรเรื่องอะไรกันคะ
ขอกับท่านได้ทุกเรื่องเลยค่ะถ้าเรามีระยะเวลาในการกำหนดขอจากท่านอย่างเงี้ยพระแม่ขอสำเร็จในสามวันบางคนก็จะได้ก่อนสามวัน และในสิ่งที่ทุกคนขอจะได้มากกว่าที่ทุกคนขอทุกครั้ง
มีเคล็ดลับค่ะ วิธีการไหว้พระแม่ลักษมีที่นี่นะคะ เขาบอกว่า เวลาไหว้เสร็จเนี่ยนะคะ ให้เอามือเนี่ยหรือกระเป๋าตังค์นะคะ ไปลองมือท่านไปขอพรจากมือท่านนะคะ ข้างที่มีเหรียญแล้วโกยโกยเงินเข้ากระเป๋าตังค์เก้าครั้ง หรือว่าจะเป็นแอปธนาคารก็ได้ บูมว่าอันนี้มันเป็นแบบความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะขออะไรหรือว่าเราจะมูที่ไหนก็ตามนะบูมก็เชื่อว่าเราเนี่ยต้องลงมือลงแรงทำด้วย ไม่ใช่ว่ามาขอท่านอย่างเดียวนะคะ จะได้ปังจะได้เฮงกันทุกคนนะคะ สาธุ
เรื่องแบบนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าเกิดว่าเราจะให้แบบว่าเขาเรียกว่า สมจริงอะไรต่างๆได้ได้สมประสงค์อ่ะก็ต้องทำดีทำมาหากินอะไรต่างๆด้วยนะ
อืม ใช่
ถูกต้องค่ะเอาปิดท้ายเบรกนี้ขอย้ำนิดนึงละกันนะคะ
คะ อ่า จ้า
ค่ะ
เรื่อง happy happy เนี่ยมาอีกครั้งแล้วค่ะสำหรับช่อง สาม ของเราร่วมส่งความสุขนะคะ รับวันปีใหม่ ด้วยการแจกปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมลายเซ็นนักแสดงนะคะ
นี่
ปีนี้มาในธีม
หลายคนรอ
New Energy ค่ะ ก็ต้องบอกกันเลยว่าสวัสดีปีใหม่ Moment of Happiness มอบสุขให้ทุกโมเมนต์สุดพิเศษที่ Big C ค่ะ ขอเชิญทุกท่านมา Meet and Greet กับนักแสดงช่อง สาม รับปฏิทินปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมลายเซ็นแจกฟรีจากเหล่าศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นพี่เจมส์จิรายุ พี่เบลล่าลานี พี่ไมกี้ พี่ยดา พี่กองทัพพีคพี่มิ้นท์นะคะ โอ้โห เยอะมากจริง ๆ และยังมีนักแสดงอีกหลายคนมาร่วมด้วย ใครที่อยากได้ปฏิทินฟรีบวกที่เราจะแจกลายเซ็นด้วยเนี่ยนะคะ
อื
ก็ให้มาในวันที่
ม
ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่ Big C Place รัชดาภิเษกค่ะ และในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ Big C Extra บางใหญ่ เวลา สิบ โมงถึง สิบเอ็ด โมงค่ะ
แอบกระซิบว่าปฏิทินมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะมาก่อนได้ก่อนกิจกรรมแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันเลยนะคะขอบคุณบิ๊กซีที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการแจกปฏิทินครั้งนี้ด้วยจ้า
อย่าพลาดนะ
ตายแล้วแต่ละคนเนาะ
ใช่ คือถ้าเราได้ไปเจอเนาะทั้งตัวจริงแล้วก็ได้ลายเซ็นมาด้วยกรี๊ดกราดมากเลย
ถูกต้องค่
กรี๊ดเลย
ทีเดียว
ะ
อ่ะ ช่วงหน้าจ้า มีสิ่งที่ดีมากๆ มีสิ่งที่ดีจริงๆพอๆกับพวกเรานี่แหละสักครู่ค่ะ
เออจ้าจ้า เอ้ย